สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
ถ้าย้อนกลับไปตอนนี้น่าจะประมาณ 10 ปีได้แล้วนะครับ คือตอนนั้นข้อมูลในเน็ตไม่มีเลย ก็คือเราลองผิดลองถูกเอาเลยครับ ก็คือเหมือนว่าเอาเม็ดนะครับ มาลองหว่านลงบนดิน จากนั้นที่มันมีต้นขึ้นมา แล้วเราก็เลยลองตัดดู เอ้า มันก็หน้าตาเหมือนกันกับที่เราเจอ คือช่วงแรกคือแบบทำตลาดหนักมากครับ บางร้านก็ไม่รับของเรานะครับ คือบางร้านก็ไม่เอา แต่ว่าก็พอเราขึ้นรถมาเราก็รู้สึกว่า มันก็หดหู่มันก็รู้สึกท้อบ้าง แต่ว่าผมมาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเฮ้ยถ้าเราเข้า10 ล้านเนี่ย เราได้สัก3 ล้านหรือ5 ล้านอ่ะเท่ากับเราประสบความสำเร็จแล้ว ตัวต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นพืชที่ สามารถสร้างรายได้ได้มหาศาลได้ ในระยะเวลาที่สั้นนะครับ เพียงแค่7 วันเนี่ยก็สามารถ มีรายได้เข้ากระเป๋าได้ง่ายๆนะครับ
เดินทาง
วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีค่ะ เพื่อที่จะพาไปพบกับเกษตรกรรายหนึ่งที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำด้วยสองมือของตัวเอง จนปัจจุบันนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวัน รวมถึงยังต่อยอดพัฒนาธุรกิจทานตะวันแบบครบวงจร จนกลายเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือคุณโอภาสหรดีหรือว่าคุณท็อปนั่นเอง เจ้าของไร่ลุงท็อปค่ะ จะเป็นอย่างไรตามท็อปไปกันเลยค่ะ
เจ้าของไร่ลุงท็อปค่ะ จะเป็นอย่างไร
เกือบเดินไปข้างหน้าแล้ว
ค่ะ
ลุงทอป สวัสดีคะ
<chuckles> สวัส่ดีครับ
ลุงท็อปใช่ไหมคะเนี่ยทำไมยังดูหนุ่มอยู่เลยล่ะ
<chuckles> ใช่ครับ <chuckles> ก็ ตอนนี้มีหลานแล้วนะครับก็เป็นลุงจริงๆนะฮะ
อ๋อหลานเรียกลุงท็อปก็เลยเป็นที่มาของที่นี่ไร่ลุงท็อปนั่นเองใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ครับ
ลุงท็อปค่ะวันนี้นะที่มาหาลุงท็อปเพราะว่าจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของต้นอ่อนทานตะวันเราเองอ่ะเคยได้มีโอกาสชิมเมนูต้นอ่อนทานตะวันใส่ไปในแกงส้ม
อื
แล้วก็เหมือนเป็นผัดต้นอ่อนทานตะวันแล้วรสชาติมันอร่อยมาก
ม อ๋อครับ
เลยจะมาถามลุงท็อปว่าทำไมลุงท็อปถึงสนใจแล้วก็ทำเป็นฟาร์มเลยอะคะ
คือต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยผมกินครั้งแรกก็รู้สึก
ชอบเลย
หลงเลยครับชอบเลย
อ๋อ
คือรสชาติมันเหมือน เป็นผักบุ้ง
อืม
ก็ได้ครับเป็นเหมือนกุ้ยช่ายขาวก็ได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือทานถ้าเกิดว่าผัดใหม่ๆนะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
แล้วประโยชน์เยอะด้วยใช่ไหมคะ
อร่อยมาก ประโยชน์เยอะมากครับเพราะว่าต้นอ่อนเนี่ยเป็นพืชอายุสั้นเพียงแค่7 วันนะครับพวกสารอาหารที่สะสมอยู่ในเมล็ดนะครับจะยังคงอยู่ในต้นเขาทุกต้น
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ลุงท็อปลองกินแล้วก็รู้สึกสนใจมาเริ่มปลูกนี่มันยากไหมคะต้องเริ่มต้นจากอะไรยังไงบ้างอะ
อยากมีรายได้เสริมเราก็เลยปลูกข้างๆครัวครับจากนั้นก็ตัดสดๆผัดให้ลูกค้าข้างครัวเลยแล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเราด้วย
อืม ค่ะ คือตอนแรกทำเป็นแบบรายได้เสริมอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้นี่คือเป็นฟาร์มจริงจังใหญ่โตเลยกลายเป็นว่าได้อีกหนึ่งอาชีพมองเห็นโอกาสอีกหนึ่งงาน
ครับ ใช่ครับ
อือฮึค่ะแล้วตอนนั้นเองลุงท็อปมีการเริ่มต้นยังไงหลังจากที่แบบไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้อะค่ะ
ก็ใช้วิธีการลองครับทดลองแล้วก็ เอาข้อผิดพลาดนะครับมา พัฒนาแก้ไขในครั้งถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็อย่างเช่นเพาะตอนแรกคือเม็ดมันไม่งอก เม็ด
อ้อ
อัตราการงอกไม่ดี
ค่ะ
เราก็ลองหลายที่ไปซื้อร้านนู้นบ้างซื้อร้านนี้บ้างเอามาลองดู เอ๊ะมันทำไมไม่งอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ จะเลิกแล้วจะถอดใจแล้ว
อืม
ก็เลยลองดูว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นที่เม็ดเก่าหรือเม็ดใหม่หรือเปล่า เราเลยไปลอง
อ๋อ
เอาเมล็ดจากไร่ใหม่ๆจากดอกเลยครับจากดอกเลยก็ตัดดอกมาแล้วก็
ค่ะ
มาแกะดอกเอง
อือฮึ
แกะเอาเมล็ดจากดอกอะครับ แกะเอาเมล็ดจากดอกเสร็จแล้วมาลองปลูกดู เอ้าเอ้ยมันงอกมันขึ้น
ขึ้นเออ
เราก็เลยเข้าใจว่าเป็นที่เมล็ด
แสดงว่าเป็นที่เมล็ด
ครับเพราะว่าเมล็ดทานตะวันเนี่ยเป็นพืชน้ำมัน
ค่ะ
เมล็ดทานตะวันเป็นพืชน้ำมันครับ อายุสั้นเก็บได้ไม่นาน
อืม
ครับก็ประมาณ3เดือนถึง5เดือนเนี่ยเม็ดเขาก็จะเริ่มหมดอายุแล้ว อันนี้คือปัญหาของเมล็ดทานตะวัน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืมแล้วแบบนี้วิธีการปลูกนี่มันยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับ
จริงเหรอคะไหนๆวันนี้มาถึงที่นี่ทั้งทีอยากจะลองปลูกบ้างจังเลยอะลุงท็อป
ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ
ได้เลยค่ะไป ลุงท็อปบอกว่าการปลูกต้นอ่อนทานตะวันไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเก็บไปทำกับข้าวได้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาปลูกดูค่ะ ลุงท็อปค่ะวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะเนี่ย
วัสดุอุปกรณ์นะครับก็ มีแค่3อย่างครับ
ค่ะ
เมล็ดดินถาด
เมล็ด
หลักๆมีแค่นี้ครับเมล็ด
ค่ะ
ดินแล้วก็ถาด
ดินแล้วก็ถาดเมล็ดคือต้องแบบอย่างดีด้วยที่เป็นเมล็ดใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นแบรนด์ซูเปอร์ท็อปก็คือเป็นของลุงท็อปเองเลย
ใช่ครับ
ว้าวสุดยอด
อัตราการงอก 90% ขึ้นไปครับ
นี่รับรองเลยว่าซื้อเมล็ดของที่นี่ไปงอกแน่นอนนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มีรับประกันด้วยนะครับไม่งอกกินดีคืนเงินครับ
โอ้โห แต่ถ้าสมมติเก็บไว้นานมันอยู่ได้นานแค่ไหนคะเนี่ย
เรารับประกันแค่30วันครับ
อ๋อก็ต้องแบบรีบซื้อไปรีบไปปลูก
<laughs> ก็คือถ้า ใช่ครับก็คือรีบปลูกภายในให้หมดภายใน30วันครับเพราะว่าเม็ดทานตะวันเป็นพืชน้ำมันอย่างที่ผมบอกไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ มันก็จะมีอายุของเขา
จะหมดอายุเร็ว
อือฮึค่ะอ่ะ
ใช่ครับ
พอเราได้เมล็ดดีแบบนี้แล้วเราทำยังไงต่อคะ
อ่า ขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการนำเมล็ดแช่น้ำนะครับ
ค่ะ แกะถุงเลยนะคะ
ครับผม
แช่เยอะไหมคะลุงท็อป
สมมุติเราต้องถามกันว่าเราอยากได้ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยกี่กิโล
อืม
ครับก็คือจริงๆแล้วเมล็ด1ขีดนะครับก็สามารถทำต้นได้ประมาณ7ขีด
ค่ะ เมล็ด1ขีดทำได้7ขีด โอเค
ใช่ครับแล้วก็ถาดดำอันเนี้ยใส่เมล็ดอยู่ประมาณ1.5ขีด
ค่ะ อ่าฮะ
ครับ ก็
อืม
ถามว่าเราจะต้องตวงไหมถ้า
ค่ะ
จะปลูกแค่
หนึ่งถาด
หนึ่งถาดต้องตวงครับแต่วันนี้เราจะปลูกหมด1กิโลเลยครับ
อ๋อ โอ้โหหมดถุงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
หนูก็เทไปหมดเลย
เทหมดเลยครับ
โอ้โห1 กิโลนี่ก็จะได้ประมาณเจ็ด
7โลครับแล้วก็คนที่มีฝีมือก็จะได้ประมาณสัก10กิโล
โล อ๋อ ไม่เหมือนกันด้วย แล้วแต่ฝีมือใครแต่ละคนเลยค่ะ
ใช่
หนูเทหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ยลุงท็อปคะ
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วก็แช่ไว้อย่างนี้เหรอคะ
โอเคครับแล้วก็ คนครับ
ทำไมเราถึงต้องแช่ด้วยคะ
ช่วยให้เมล็ดนะครับความชื้นน้ำอะครับเข้าไปในเมล็ดก่อน
อืมอุ้ยได้กลิ่นหอมเลยอะ
คือถ้าเรา หว่านไปเลยอะครับ
ค่ะ
หว่านบนดินถามว่าขึ้นไหมก็มีโอกาสขึ้นก็ขึ้นครับแต่ว่าจะไม่สม่ำเสมอครับ
แต่ยากกว่า อืม
คือเหมือนถ้าเรารดน้ำตรงนี้น้อยกว่าตรงนี้มากกว่าก็จะทำให้จุดที่ได้ความชื้นมากกว่าขึ้นก่อน
ค่ะ อ๋อ เพราะเขาแบบชอบความชื้น
ครับ คือการระยะห่างของการหว่านเมล็ดนะครับก็มีผลื
อ ม
นะครับต่อการเจริญเติบโตด้วยครับแล้วก็พวกโรค
ค่ะ
ถ้าเราหว่านแน่นเกินไปอะครับอากาศก็จะลงไปถ่ายเทข้างล่าง
อืม
ไม่ได้นะครับแล้วก็พวกความชื้น ก็จะสะสมที่โคนต้นเยอะ
ค่ะ
สะสมที่โคนต้นเยอะก็จะทำให้เกิดโรคแล้วก็ ก็จะเน่าได้ครับ
อ๋อ พอหว่านแบบนี้เสร็จ
มือใหม่ผมแนะนำให้หว่านดินกลบหน้าสักบางๆครับ
อ๋อ
จะช่วยรักษาความชื้นเผื่อว่า เผื่อว่าบางทีเรารดน้ำไม่พอครับ
ค่ะ
แล้วปล่อยให้รากเขาแห้งเขาจะเสียได้ครับ
อ
เม็ดจะเสียืหายได้
ม
ในช่วงแรกก็จะลด ให้ชุ่มนิดนึงเพราะว่าเราจะลดครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็
ค่ะ
จะทำการเอาถาดปิดไว้อีกประมาณสัก 24 ชั่วโมง
อีกหนึ่งวัน
ใช่ครับ
ต้องมีถาดอีกอันนึงปิดทับเอาไว้เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้ รักษาความชื้นครับเหมือนเป็นการบ่มให้รากเขาครับ
อืม ค่ะ
เอาถาดนี้ปิดไว้อีก
อ๋อซ้อนทับแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
คือการปิดนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับก็ ตัวรากของต้นอ่อนนะครับ
ค่ะ
เขาจะลงไปในดิน
อืม
มันเป็นการช่วยกดทับด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็ช่วยอนุบา
ค่ะ
ลรากด้วยคือบางทีถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้เงี้ยอย่างรากอันไหนที่ยังลอยอยู่เขาโดนอากาศโดนแสงโดนอุณหภูมิที่ร้อนก็จะทำให้รากเสียหายได้ครับ
อือฮึ
พอเราทับไว้24ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเปิดถาดออกมาแบบนี้นะครับ
อ๋อ
รากเขาก็จะเริ่มมุดลงดิน
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เริ่มแบบมีส่วนแบบงอกออกมาเพิ่มเติมเหลืองๆด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็รากก็จะยึดเกาะดินสมบูรณ์แล้วนะครับจากนั้นเราจะทำการวางไว้บน
ค่ะ
ชั้นที่เป็นที่ร่มมีแสงรำไรนะครับไม่ต้องออกกลางแดดนะฮะ
ค่ะ อืมอืมถ้ากลางแดดปุ๊บ
กลางแดดมัน
ไม่รอดเลย
จะสั้นครับแล้วก็บางทีอาจจะแห้งตายได้ถ้าเกิดว่ารดน้ำไม่พอนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้เราไม่ต้องครอบอีกแล้วใช่ไหมคะเราครอบแค่1วันพอ
ใช่ครับก็วางได้เลยครับก็อยู่ที่เราคุมแสงและแต่งแสงให้เขาครับ
ค่ะ
ให้พอดี
ค่ะ
ก็สังเกตจากว่าสมมุติเราวางแสงระดับนี้ ความสูงของต้นอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อครบ7วัน
อือฮึ
ถ้ามันสั้นเกินไปให้เราทำการพรางแสงให้น้อยลง
อืม
แสงจะเป็นตัวบังคับให้ต้นยาวหรือสั้น อีกประมาณวันกว่าๆก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
เริ่มสูงขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับก็จะรวมอายุตั้งแต่แช่นี่อยู่ประมาณ4วัน
ค่ะ
ครับ ส่วนมาขยับมาตรงนี้ก็อยู่ประมาณ5วัน
อาคือปลูกใส่ตะกร้าอย่างงี้ก็ได้เนาะ
5วันจะได้ภาพนี้นะครับ ใช่ครับใส่ตะกร้าก็ได้ครับ
ค่ะ
ประมาณ6-7วันก็จะได้ภาพนี้แล้วครับ
นี่แบบนี้เตรียมพร้อมที่จะเอาไปบริโภค
สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่ดีกว่า เร็วแรงกว่า
โอ้โห นี่คือบรรยากาศภายในโรงงานที่เราคัดเมล็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่นี่จะเป็นโรงงานคัดเมล็ดทานตะวันที่
อืม โอ
เรารับมาจากเกษตรกรนะครับ
้ อ๋อ คือเมล็ดทั้งหมดนี้คือมาจากเกษตรกรหมดเลยเราไม่ได้ปลูกเอง
ใช่ครับก็เมื่อก่อนเราปลูกเองนะครับแต่ว่าตอนหลังมาเราต้องใช้ปริมาณจำนวนมากครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมล็ดทานตะวันของเราเนี่ยจะเน้นที่คุณภาพ เมล็ดที่เราได้จากไร่100%นะครับจะคัดเหลือเพียงแค่25%เท่านั้นนะครับ
25เองเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่เหลือไปไหนหมดอะคะ
75%จะไปเข้าโรงงานสกัดน้ำมันนะครับ
อ๋อแล้วแบบนี้เราก็ต้องมีเกษตรกรที่เป็นเรียกว่าเป็นลูกไร่ของเราเนาะอยู่เยอะแค่ไหนอะคะ
ใช่ครับ ก็มีประมาณ3,000ไร่ครับ
โอ้โฮเยอะมากเลย3,000ไร่เลยทีเดียวเป็นพื้นที่ในนี้หมดเลยไหมคะ
ใช่ครับอยู่ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมทั้งหมดครับ
โอ้โฮแสดงว่าคนในพื้นที่นี้ก็เน้นปลูกทานตะวันเป็นหลักเลยอะสิ
ใช่ครับก็พืชเป็นพืช
อือฮึ
รองจากข้าวโพดนะครับในแต่ละปีเกษตรกรก็จะปลูกข้าวโพดในรุ่นแรกนะครับรุ่นที่ 2ก็จะปลูกเป็นทานตะวันกับถั่วเขียว
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ นี่เรามีโรงผลิตดินของเราเองอีกด้วยนะคะ คือนอกจากเมล็ดที่มีคุณภาพดีแล้วดินก็ต้องสำคัญด้วยเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับก็ดินเป็นสิ่งสำคัญ พอๆกับเมล็ดเลยนะครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้ต้นอ่อนการเพาะต้นอ่อนของเกษตรกรเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ
อาอย่างที่เราปลูกไปตอนแรกนะคะดินที่นี่คือเป็นดินที่ละเอียดมาก
ครับผม ใช่ครับผม ก็ดินของเรานะครับจะผ่านกรรมวิธีในการหมักบ่มประมาณ1ปีนะครับ
โอ
เดี๋ยว้เราจะพาเข้าไปชมกองที่หมักอยู่ด้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากหมักแล้วนะครับเราจะทำการวัดค่า pH ก่อนนะครับถ้าค่า pH ได้แล้วเป็นกลางแล้ว อินทรีย์วัตถุย่อยสลายแล้วเป็นปุ๋ยแล้วนะครับเราจะทำการเอามาเข้าเครื่องร่อน เพื่อแยกที่เป็นดินที่เป็นก้อนและพวกก้อนหิน ออกนะครับเราก็จะได้เนื้อดินที่ละเอียดแบบ
อืม
ที่ คุณแพรวเห็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะอืมแล้วนี่ก็จะเห็นว่าเราก็จะใช้แบบเหมือนแบบมีคนมาช่วยกรอกใส่ถุงยังเป็น manual อยู่
ครับผมก็ คุณยายก็จะเป็นคนในท้องถิ่นของเรานะครับก็จะ
ค่ะ
สร้างรายได้ให้ชุมชนของเราด้วยนะครับ
กระจายรายได้ไปอีกจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ดินของที่นี่ปลูกก็สามารถปลูกได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นดินของที่นี่แล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันงอกแน่นอน
ครับ ถ้าดินของเราเลยนะครับก็คือเรารับประกันว่าค่า pH จะเป็นกลางแน่นอนเมื่อเราหว่านเมล็ดลงไปแล้วเนี่ยรากจะยึดเกาะดินได้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่ในส่วนที่ถ้าไม่ใช่ดินของเรานะครับ เกษตรกรที่เพาะต้นอ่อนทานตะวันก็สามารถใช้วิธีการทดลองได้ครับลองหา
ค่ะ
ยี่ห้อ อื่นๆนะครับมาลองเพาะดูถ้าเกิดว่าเพาะได้เพาะขึ้นงามก็สามารถนำมาใช้ต่อได้นะครับ
อือฮึค่ะซึ่งสูตรที่เราจะใช้ก็คือเป็นสูตรสำหรับเพาะงอกโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับของเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยครับ
อืม ค่ะ อันเนี้ยเหมาะสำหรับต้นอ่อนทานตะวันแล้วมันสามารถไปใช้ปลูกพืชชนิดอื่นได้ด้วยไหมคะ
ได้ครับก็จะไปเพาะกล้าก็ได้นะครับปลูกเป็นต้นอ่อนผักบุ้งต้นอ่อนถั่วลันเตาอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเพาะได้ครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าจะไปปลูกผักหรือปลูกต้นไม้เราก็ยังมีสูตรแยกสูตรออกไปเลยครับเพราะว่าแต่ละพืชแต่ละชนิดก็ต้องการดินไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะก็คือนอกจากสูตรนี้เราก็ยังมีสูตรอื่นๆอีกด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือถ้ามาที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้เมล็ดที่ดีได้ดินได้ชุดปลูกคือมีครบเลยสำหรับใครที่อยากจะปลูกต้นอ่อนทานตะวันใช่ไหมคะลุงท็อป
ครับผมมีทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็
อืม
วัสดุปลูกแล้วก็อุปกรณ์การปลูกนะครับครบวงจรครับ
ค่ะ จากต้นอ่อนทานตะวันนะคะที่เราเห็นเป็นแบบนี้เราก็ตัดมาแล้วก็มาทำเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายเลยใช่ไหมคะลุงท็อปมีอะไรบ้างคะวันนี้ที่ลุงท็อปจะมาโชว์ให้เราได้ดูกัน
วันนี้เมนูที่เราจะนำมา ทำให้ทานนะครับวันนี้ก็จะมีผัดต้นอ่อนทานตะวันผัดไฟแดงครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมียำต้นอ่อนทานตะวันนะครับก็จะมีไข่เจียวต้นอ่อนทานตะวันนะครับ
โอ้ อ๋อไปใส่ไข่เจียวก็ได้
ใช่ครับ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อันนี้เป็น
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเป็นสลัดโลต้นอ่อนทานตะวันจะ
ค่ะ ก็คือกินแบบสด
ใช่ครับทานกับน้ำสลัดนะครับซีฟู้ด
ๆอืมแค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วอะ
ตัวนี้จะมาจากฟาร์มลูกค้าของเราที่ซื้อเมล็ดของเราไปนะครับแล้วก็เอาไปเพาะเป็นต้นอ่อนแล้วก็แปรรูปเป็นเมนูอาหารตัวนี้นะครับขายอยู่ที่
ค่ะ อ่า
อำเภอพัฒนานิคมนะครับขายดีมากนะครับ
คือเขาก็ไปแบบว่าต่อยอดสร้างรายได้เป็นเมนูสลัดโลแบบนี้ไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแทนการขายผักสดๆอย่างเดียวสมมติว่าตัวนี้1โลเราได้100นะครับอย่างเอาผัก1โลมาใส่ตัวนี้ทำก็จะได้อีกประมาณ10ชุด
ค่ะ อ่า
10ชุดชุดละ50บาทก็เป็น500บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โหนี่ราคาได้กำไรดีด้วยนะคะแต่พาวอะเคยเจอประสบการณ์บางทีแบบไปร้านอาหารแล้วสั่งเมนูที่เป็นต้นอ่อนทานตะวันแล้วมันเหนียวอะค่ะลุงท็อป
ก็คือต่อยอดไป ใช่ครับ อ่า
เป็นเพราะอะไรอะคะ
ต้นอ่อนทานตะวันนะครับจะต้องผัดด้วยไฟที่แรง
ค่ะ
นะครับไฟแรงเหมือนเราผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ผัดเสร็จแล้วเราควรจะต้องทานเลยนะครับไม่ควรทิ้งไว้นานนะครับ
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
ระยะเวลาการผัดก็ต้องไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปต้องให้สุกกำลังดี
ค่ะ
ถ้าต้นอ่อนทานตะวันสุกมากเกินไปนะครับก็จะเหี่ยว
อ๋อ
ถ้าต้นอ่อนทานตะวันผัดแล้วยังไม่สุกเขาก็จะออกเป็นสีดำๆใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ โอ้โฮซึ่ง
วางไว้สักพักหนึ่งเราจะมองเห็นเลยว่ามันจะเอ้ยทำไมมันดำขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ห้า สี่สามสอง
ในยุคโควิดแบบนี้นะคะสำหรับใครที่มองหาอาชีพเสริมหรือว่าจะทำเป็นอาชีพหลักก็ได้เหมือนกันการเพาะต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะลุงท็อปบอกกับเราว่าเพียงแค่กำเงินมาเพียงแค่หลักร้อยใช้เวลาเพียงแค่7วันเท่านั้นก็สามารถสร้างรายได้ได้มหาศาลแล้วค่ะและที่นี่นะคะยังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้การเพาะต้นอ่อนทานตะวันไร่ลุงท็อปอีกด้วยใครสนใจก็แวะมาพูดคุยกับลุงท็อปได้เลยค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเกษตรนิวเจนของเรามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจต้องคอยติดตามค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf